เสมหะติดคอเราก็จะ refer ไป
Refer โรงพยาบาลแล้วหนึ่ง
รี refer
Wow!
เดี๋ยวขออนุญาตขำแป๊บนึง
สวัสดีค่ะ ชื่อหยกนะคะ ก็จริงๆตอนมปลายเรียนจบสตรีวิทยา แล้วก็ไปเข้ามหาวิทยาลัยมหิดลนะคะจริงๆเรียนจบคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเลือกสาขาการแพทย์แผนไทยประยุกต์ค่ะ
อือหือ อือหือ
แต่ว่าพอเรียนจบมาแล้วก็เลยเปลี่ยนเส้นทางเปลี่ยนสายอาชีพมาสอนภาษาอังกฤษค่ะ
อือหือ ทำไมถึงเปลี่ยนเส้นทางอะไรเป็นจุดที่ทำให้เราเปลี่ยนแบบเอ๊ะเกิดเหตุการณ์อันนี้อันนี้แล้วอุ๊ยเราต้องเปลี่ยนแล้ว
จริงๆอ่ะหนูรู้ตัวตั้งแต่แรกแล้วค่ะว่าเราอ่ะอาจจะเลือกเรียนสายที่มันผิดมาตั้งแต่สมัยมปลายภาษาคนไทยอะค่ะ
อือหือ
<laughs> คือถ้าเกิดว่าเราตั้งใจเรียนคือเราก็ต้องแบบวิทย์คณิตแล้วหนึ่งในใจอ่ะรู้ตั้งแต่ตัวเองเป็นเด็กประถมเลยค่ะว่าเราอ่ะชอบภาษาอังกฤษที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบแต่เราก็ฝืนตัวเองนะคะจนเรียนมปลายก็วิทย์คณิตสอบตกก็สอบตกก็สู้นะคะตกเลขตกเคมีแต่คือก็สู้อยู่พอเราเข้าไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกตัวแหละค่ะว่าเราเริ่มทรมานชีวิตมากแล้วตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะพอเราเข้ามาหาวิทยาลัยอะค่ะมันก็เริ่มชัดขึ้นเพราะว่าวิชามันเริ่มเป็นวิชาเฉพาะใช่ไหมคะ
อือฮะ ใช
เราก็รู้สึกทรมานแล้วพอเราโตขึ้นเราอาจจะกล้ากล้าหาญมากขึ้นมั้งคะ
่ อือหือ
พอเรียนจบแล้วก็เลยแบบ เออพ่อแม่เนี่ยหนูหนูขอไม่ไปทำงานในโรงพยาบาลนะแต่ว่าโชคดีว่าพ่อแม่เขา
อือหือ
support
เรียนแพทย์แผนไทยแล้วคือเราต้องเรียนอนาโตมีเรียน เป็นวิทย์ปูเรียนหมดเลยใช่ไหม
เรียน คือมัน มันจะมีเออแพทย์แผนไทยกับแพทย์แผนไทยประยุกต์สายแพทย์แผนไทยประยุกต์อ่ะก็คือเหมือนเรียนมีอนาโตมีใช่ไหมเรียนเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอย่างเงี้ยคือเรียนหมดเลยค่ะไปผ่าคลอดไปอะไรอย่างเงี้ยกันหมดเลยแบบทำคลอดกันอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ อือหือ อ่าฮะ อื ม
มันจะต้องมีการเอาเออทางแพทย์แผนปัจจุบันน่ะผสมกับทางแพทย์แผนไทยเข้าด้วยกันประมาณเนี้ยค่ะ
อ่าฮะ อืม ก็หนักอยู่เนาะถ้าเกิดว่าเรียนทำคลอดเรียนพวกอนาโตมีเรียนแบบก็คือต้องเรียนทั้งร่างกายเรียนหมดเลยกล้ามเนื้อเส้นเลือดนู่นนี่นั่นตับไตไส้พุงก็ต้องเรียนหมดอืม
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะเพราะเขาเหมือนพยายามจะยกระดับขึ้นมาค่ะให้เราตรวจให้เราตรวจโรคคนไข้อย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ อืม
ด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์แบบแพทย์แผนปัจจุบันแต่ว่าพอตอนรักษาอย่างเงี้ยไม่ว่าจะแบบนวดกดจุดหรือว่ายาสมุนไพรอย่างเงี้ยก็ให้ไปเป็นสายแผนไทยประมาณเนี้ยค่ะ
อืม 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 หยกเรียนจบปุ๊บหยกทำงานแพทย์แผนไทยนิดนึงหรือไม่เลยไม่เลย
อ๋อไม่เลยค่ะไม่มีเลยคือจบมาก็คือแบบรู้ตัวแล้วว่ามันไปไม่ได้แน่ๆอย่างเงี้ยค่ะหนูไปเริ่มหนูหนูเมาส์เลยนะคะคือหนูก็เลยไปเริ่มงานมาแบบ
อ่าฮะ อ่า
ตอนนั้นอ่ะมันก็ไม่รู้จะไปทำอะไรยังไงใช่ไหมคะเพราะวิชาชีพเรามันคือวิชาชีพในโรงพยาบาลมาแล้วแต่เราก็คิดว่าเออเออเออคือแบบเราจะตกงานไม่ได้หรือแบบเราจะไปขอเงินพ่อแม่มันก็ไม่ใช่คือจะจะทำอะไรได้แล้วก็คิดว่าเออเออเราชอบภาษาอังกฤษแต่ว่าตอนนั้นอ่ะคือพูดภาษาอังกฤษไม่เป็น
อืม อ่าใช่
มันเป็นอารมณ์แบบเด็กไทยอ่ะพี่มีนึกออกไหมที่ว่า
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ
ทำข้อสอบได้เกรดสี่เต็มแกมมาปังแต่แบบพอจะพูดก็แบบ อย่างเงี้ยก็เลยแบบเออไปทำงานโฮสเทลค่ะ
อืม
หนูไล่ไปทำงานโฮสเทลเพราะว่าเราโชคดีมากเลยว่าเจ้านายหนูเป็นคนอเมริกา
อ่าอ่าฮะ
แล้วเพื่อนร่วมงานเป็นคนอินโดนีเซียกับคนฟิลิปปินส์เขาก็ต้องพูดภาษาอังกฤษกันหมดหนูก็แบบอ่ะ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 ไปอะไรอย่างเงี้ยจนเราก็เริ่มเริ่มเริ่มไปได้ไปตามธรรมชาติอย่างเงี้ยแล้วหนูก็ไปทำงานโรงแรมนะคะไปอยู่รีสอร์ทวนวนวนอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
จนไปเข้าอยู่เออสถาบันกวดวิชาเพราะว่าตอนนั้นเราเริ่มพูดภาษาอังกฤษเป็นแล้วเราก็อะไรนู่นนี่นั่นเราก็ไปก็ผ่านไปแปดที่อะค่ะในเวลาหนึ่งปี
อ่าฮะ โอ้แต่ละที่ไปเรื่อยๆหรือว่า ทีเดียวกันแบบ แบบหลายๆที่ในที่เดียว
อ๋อไม่ พี่มีอันนั้นมันไม่ไหว
<laughs> อ๋อ
ก็คือแบบทีละเดือนบ้างทีละสองเดือนบ้างอะไรอย่างนี
อ๋อทีละเดือน อ่า
้ พอหนูรู้สึกว่าเออหนูเอาตัวรอดแล้วหนูก็เลยบอกแม่ว่าเนี่ยพ่อกับแม่เดี๋ยวหนูจะเปิดโรงเรียนสอนภาษาเป็นของตัวเองแล้วนะแล้วหนูก็นั่งพิมพ์หนังสือแล้วก็ทำป้ายแปะตามเสาไฟฟ้าค่ะแล้วบ้านหนูอะอยู่บางกรวยจังหวัดนนทบุรีค่ะพอมันยาวมากคนก็แบบเข้ามาเรียนเรียนเรียนกันแล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม
ความอลังการก็เกิดขึ้นคือโควิดมาจ้ะแม่ใช่
จุดเริ่มต้นคือสอนที่บ้านไม่ได้แบบเน้นโซเชียลแต่ว่าโควิดมา
ใช่ แต่คือก็ก็มีการสร้างเพจนะคะเพียงแต่สร้างแล้วเราก็ยังไม่ได้ไปทำอะไรกับมันนะคะสร้างไว้ให้รู้ว่าเออฉันมีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
แล้วแล้วพอเสร็จอะพอตอนโควิดมาเออนายกเขาก็สั่งปิดสถาบันโรงเรียนทุกอย่างใช่ไหมคะแล้วก็
อ๋อ
onsite กันไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยหนูก็
อ่าอ่า
ฮะ ทำยังไงดีตอนแรกก็คิดว่าเออเรากะจะอยู่เฉยๆถือว่าเป็นการพักผ่อนสักพักเอ๊ะมันเริ่มหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนหนูว่าไม่น่าได้แล้วหนูก็เลยทำไงดีหนูก็เลยมากลับมาที่เพจตัวเองค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตอ่ะ
ค่ะ
สั่งเซตน้ำมูก
พี่มี่
มันขำมันขำจนน้ำมูกไหล
ได้ค่ะ
จริงๆอ่ะที่พี่เจอ English บ้านเจ๊หยกนะก็คือทางเฟซนี่แหละอ่ะก็คือตอนแรกก็ไถไถเฟซไถเฟซแล้วก็ไปเจอตอนแรกเจอรอบแรกก่อนเจอรอบแรกก็กดดูแล้วก็ขำเอ้ยคนนี้ตลกอ่ะพอเจอรอบสองปุ๊บไถไปอีกเจอรอบสองก็กดไปอีกก็ขำอีก
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ขำขำอีกแล้วก็เราต้อง collab กับคนนี้แล้วแหละแล้วเราก็กดเข้าไปดูอุ้ย
ขอบคุณค่ะ
กดเข้าไปดูอ่านโปรไฟล์เขาก็คือแบบอุ้ยทำไมโหเป็นอาจารย์เป็นแพทย์คือทำไมเปลี่ยนภาษาไอ้ยเปลี่ยนสาย
ค่ะ
เออแล้วก็อุ้ยน่าสนใจดีเพราะว่าเราก็เปลี่ยนสายเหมือนกันใช่ไหมเราก็เลยเออทักมา
ค่ะ แล้วตอนนี้พี่มี่ยังยังทำงานหมออยู่ไหมคะ
ก็ตอนนี้อ่าอยู่อเมริกาใช่ไหมก็จะทำเป็นแบบอ่าเขาเรียกว่าออนไลน์แบบเหมือนคนไข้เขาถามคำถามมาเราก็ตอบคำถามไปออนไลน์อย่างเงี้ยหลังๆหลังๆก็แบบขี้เกียจขี้เกียจพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็ทำน้อยมากไม่ค่อยไม่ค่อยได้ทำตอนนี้ก็เน้นทำเพจอย่างนี้ไปเพราะว่ามัน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
สนุกกว่ามัน
ใช่ไหมสอนภาษาแบบมีมีนักเรียนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ เออใช่มันไม่ซีเรียสไม่ได้ทำให้คนแบบเป็นนู่นเป็นนั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันไม่เสี่ยงอะไรเงี้ยเออ
ใช่ ใช่
ก็นั่นแหละรู้สึกว่ามันชิลกว่าอะไรกว่าอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
มาถามเรื่อง costume นะมาถามเรื่องการแต่งตัวอันเนี้ยเป็นจุดเป็นจุดเด่นของเจ๊หยกคือเห็นปุ๊บก็คือไม่มีใครทำแบบนี้นึกออกไหมคือในโลกเอ้ยในในประเทศนี้
ใน ไม่คือหนูก็ไม่รู้ว่ามีอาจารย์ท่านไหนเขาแบบทำกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่คือหนูอะชอบแต่งตัว
มัน อ่าฮะอ่าฮะ อ่า
แล้วแบบอ่ายังไงดีเอ่ยยังไงดีเอ่ยแล้วก็แบบสอนเด็กให้เขาแบบไม่ไม่เครียดอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตั้งแต่ตอนสอนสดแล้วก็เออแต่งตัวแล้วว่าระเจิกไปอะไรไปแล้วเด็กเขาก็เออ
อืม
happy ดี
อ่าฮะ
ขำขันไปเราก็เลยเอาไปเรื่อยค่ะ
แล้วตอนที่สอนสดก็มีก็แต่งแบบนี้แต่งแต่งสอนแต่งแบ้บนี้
ก็แต่งอย่างนี ใช่แล้วค่ะซึ่งซึ่งแบบคนก็จะตกใจนิดนึงเพราะว่าคือแบบอารมณ์บางกรวยนะคะบางกรวยนนทบุรีแล้วแบบเวลาผู้คนเดินสัญจรไปมาเขาก็จะแบบนั่นมันคืออะไร ค่อนข้างจะแปลกใหม่นิดนึง
อันนี้คือเป็นอะไรนะอันนี้แต่งตัวเป็นอะไรนะเป็นอลิส
ก็วันนี้ได้โอกาสที่ได้เจอพี่มี่เป็นครั้งแรกก็เลยเป็นหัวใจเป็นหัวใจแบบวลคโย
ในในเรื่องอลิส เป็นหัวใจ ถึงไอ้ตัวที่มันเป็นแบบในเรื่องอลิสดินแดนมหัศจรรย์น่ะที่มันเป็น
จริงเหรอคะ
ที่มันแต่ไม่ใช่อลิสนะแต่เป็นแบบเป็นแมวหรือเป็นอะไร
ก็คือเป็น หนูนึกออกแล้ว มันคือแม่มดคนนั้นใช่ไหมคะที่ทาตาสีฟ้า
เป็นแมว อะไรก็ไม่รู้ว่าแต่มันรู้สึกมันเหมือนมาจากอลิส costume เราพวกอ่าพวกเจ้าหญิงพวกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราเช่าเหรอหรือเราแบบเป็นของเรา
หนูซื้อที่หนูก็คิดนะว่าเอ๊ยยังไงเอ่ยแล้วถ้าเกิดเราแก่ตัวไปแล้วชุดพวกนั้นคือยังไงเอ่ยจะใส่ไปเที่ยวก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้จ้ะก็เลยใส่สอนไปเลยค่ะประมาณนั้น
ซื้อ อ๋อนี่เป็นชุดของเราอยู่แล้วใช่ไหมชุดที่เราชอบใส่เป็นปกติใส่แบบ
ไม่พี่พี่อย่าใช้เป็นคำนั้นภาพพจน์คือเราก็ต้องรักษาไว้คือจริงๆก็จะมาสายสวยอยู่แหละค่ะแต่ว่ามันไม่ทันแล้วมันก็ไปสายนี้
<laughs> ไม่ใช่ ถามหน่อยมีทั้งหมด คอลเลกชันมีกี่ชุดและณปัจจุบัน
เยอะค่ะคุณพี่ ไปเรื่อยค่ะคุณพี่
อ่ะยี่สิบถึงไหมยี่สิบชุด
เป็นร้อยพี่มี่
โอ้
หนูว่ามีอยู่คอร์สหนึ่งอ่ะหนูสอนอย่างยาวอ่ะประมาณประมาณเออ
อ่าอ่าฮะ
เกือบร้อยชุดอย่างเงี้ยคือต้องเวียนและยังมีคอ้ร์สนั้นคอร์สนี้คือต้องเวียนเพราะไม่งั้นเด็กก็จะแบบอุ้ยชุดนี้เคยเห็นแล้วแล้วก็แบบหนูเห็นแล้วยังไงอะลูก
โอ เสีย self เสีย self
แต่เซล ทำไมอะลูก
มีเคล็ดลับอะไรในการเรียนภาษาอังกฤษอย่างเช่นเราฝึกภาษาอังกฤษยังไงในช่วงในช่วงที่เราแบบฝึกพูดฝึกอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆอ่ะอย่างเอาเอาแบบจากชีวิตที่ผ่านมาค่ะที่ตอนแรกเหมือนเราพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นอ่ะเราก็เลยได้เข้าใจว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะว่าเราอ่ะไม่เคยได้ใช้หรือเปล่า
อ่าฮะ อืม อือฮึ
เออเหมือนสมองเราคงไม่ได้ทำงานมาด้านนั้นเนาะเหมือนเราทำแต่ข้อสอบมาแต่พอถึงวันที่ต้องพูดอะค่ะสิ่งที่หนูกลับไปทำเนี่ยคือหนูไปทวน
อ่าฮะ
grammar นะพี่มี่ที่เราติวเข้ามหาลัยอย่างเงี้ยแล้วหนูก็ฝึกเลยฝึกแบบเขียนอะเขียนเรียงประโยคไปอะค่ะ
อ่าฮะ
แต่ทีนี้ด้วยความว่ามันมีโอกาสที่ต้องไปพูดกับเจ้านายกับเพื่อนร่วมงานใช่ไหมคะมันก็เลยเหมือนว่าเอาอี grammar ในหัวไปเรียงประโยคแล้วก็ไปพูดแต่พอมันทำทุกวันเรียงประโยคในหัวทุกวันอ่ะมันก็เลยคล่องขึ้นจนมันพูดเป็นหนูก็เลยได้จากตรงนั้นมากกว่า
อืม อืม เวลาเราฝึกฟังอะไรเงี้ยเราฟังจากส่วนใหญ่เราใช้กับเจ้านายใช้กับเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมีแบบฝึกจากหนังหรือฝึกไปย
จัริงๆอ่ะหนูจะบอกว่าที่หนูฝึกไอตอนฝึกพูดอ่ะหนูไปได้อยู่เดือนหนึ่งอ่ะเดือนนั้นเลยที่ทำโฮสเทลที่แรกอ่ะพี่มีเพราะว่าที่เหลือไปทำแบบกับคนไทยหมดแล้วแต่หมายถึงว่าไอ้ที่แรกอันนั้นอ่ะเหมือนหนูก็ทุ่มสุดตัวมากเลยนะ
งไงบ้างเอ่ย อ่าฮะ
แบบฟังพูดฟังพูดกลับมาแต่งประโยคคือเต็มเหนียวมากแต่ว่าสิ่งสำคัญอันนึงอ่ะคือหนูเข้าใจว่ามันต้องเริ่มจากการออกเสียงไหมแบบ pronunciation ถ้าเกิดว่าเราออกเสียงได้ถูกอ่ะเราจะฟังรู้เรื่องคำไหนเราไม่มั่นใจว่าเราออกเสียงถูกไหมอ่ะหนูก็จะเปิด
อืม อ่า อืม อ่าฮะ อืม
dictionary เช็คใช่ปะคะแล้วพอหนูพูดตามปุ๊บอ่ะเหมือนแบบหนูว่ามันอาจจะเป็นความชอบลึกๆเราก็เลยคลิกกับมันง่ายขึ้นว่าอ๋อคำนี้คือออกเสียงแบบนี้แล้วคือถ้าเกิดเขาพูดมาคือคำนี้นะจ๊ะแม่แต่ว่าชีวิตหนูอ่ะคือมันเป็นสายทำข้อสอบ
อ่าฮะ ไม่ค่อยได้ฝึก
หนูก็เลยจะฝึกภาษาอังกฤษอะจากการทำข้อสอบไปเลยอะพี่มีคือทุกวันมันต้องติวติวติวใช่ปะคะก็อ่านประโยคอยู่แล้วอ่าน
อืม อ่าฮะ อืม
reading ท่องคำศัพท์สอนเด็กอยู่แล้วอะก็เลยเพิ่มไปจากตรงนั้นมากกว่า
อ่ะ อืม
แต่ที่คิดก็คือว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะมีเนื้อคู่เป็นคนต่างชาติบ้างเอ่ยเป้าหมายอันสูงสุดถ้ามีเพื่อนทางด้านนู้นที่ชอบแนวนี้คือแนะนำ
เดี๋ยว เขาน่าจะชอบนะเยอะเลยมาเที่ยวกันเดี๋ยวพาทัวร์ แต่งตัวแบบนี้เลยนะแต่งแต่งตัวแบบนี้เลยนะแต่งตัว
เขินจัง พี่มี่ไม่ได้ก็ต้องห้ามกันบ้างก็ต้องห้ามน้องด้วย
โอ้ยที่นี่ ที่นี่เขาเขาเปิดแบบเปิดแบบมันก็ไม่ใหม่แบบนี้เลย
แบบนี้ ไม่ได้ แบบนี้ก็ไม่ได้พี่มี่เดี๋ยวก่อน
ฝากโซเชียลมีเดียหน่อย
ก็ขอฝากนะคะพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะถ้าเกิดใครเป็นสายที่ชอบเรื่องของการปรับเกรดปรับพื้นฐานหรือว่าเป็นการสอบแข่งขันทุกแนวนะคะก็ฝากเพจ English บ้านเจ๊หยกเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะเราก็สอนตั้งแต่น้องประถมไปจนถึง
อืม
มัธยมแล้วก็พี่ๆวัยทำงานนะคะ
อืม
แล้วก็ฝากช่องทางไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่าเป็น Instagram นะคะชื่อ English underscore บ้านเจ๊หยกแล้วก็ YouTube ก็ชื่อเดียวกันนะคะช่วยแบบแกล้งๆเข้าไปกดให้หน่อยนะคะ
อ่า อ่ามีนักเรียนของเพจที่เอมี่อ่ะเขาแบบบางทีเขาเน้นแบบข้อสอบอะไรเงี้ยแต่ว่าเพจที่เอมี่ไม่ได้เน้นด้านนั้นคือเราแบบไม่ได้สายข้อสอบ เราเป็นสายแบบพูด
เอมี่เน้นแบบใช้อ่ะเออใช้ภาษาพูดอ่ะ
พูดใช่ใช่ ก็คือแบบถ้าเกิดว่ามีนักเรียนเดี๋ยวก่อน <coughs> เสมาติดคอเราก็จะ
<laughs>
refer ไป
refer โรงพยาบาลแล้วหนึ่ง
รี รี เราก็จะอะไรวะแนะนำไปอ่า
แนะนำไป
มีอะไรสุดท้ายอยากไหม
ก็ ฝากทุกคนว่าเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะที่กำลังเริ่มต้นฝึกภาษาเออถึงแม้แบบบางทีเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสไปเรียนอุ้ย
อืม
เสียงตัวเองค่ะบางทีแบบว่าเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสไปเรียนต่างประเทศกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีหนทางที่ให้เราได้ฝึกภาษาถ้าเกิดว่าเรายัง
อืม
ยังตั้งใจที่จะ
อืม
ค้นคว้ามันต่อไปอย่างเงี้ยตั้งใจที่จะฝึกฝนมันต่อไปแล้วก็จะเจอเส้นทางนั้นนะคะ
อืมใช
แล้วก็ฝากติด่ตามทั้งเจ๊หยกและพี่มี่ด้วยนะคะ
โอเค ค่ะ
เราถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึกสักรูปด้วยไหมอ่ะ
ได้ได้
อ่ะ capture เรียบร้อย
โอเค
ค่ะ
โอเคเอาหายไปไหนแล้วเจ๊หยก
โอเค อ้าวหนูหายไปอีกแล้ว
นะไว้เจอกันเดี๋ยวมีอะไรแล้วก็แชทคุยนู่นนี่นั่นเนาะถ้าเจ๊หยกได้มาอเมริกาแล้วก็บอกเลยนะ
ค่ะ ค่ะได้เลยค่ะ
หรือว่าเดี๋ยวถ้าพี่กลับไทยไปเดี๋ยวบอก
ค่ะได้เลยค่ะไว้เจอกันนะคะ
โอเคเจอกันบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ